สวัสดีครับกับผมนายจรัส อินต๊ะศรี นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตภาคพายัพ เรียนอยู่ระดับชั้นปวสสอง ห้องกอไก่ วันนี้กับผมได้มา นำเสนอโครงงาน ชื่อโครงงานชื่อเครื่องเรียกพนักงานครับเราจะมาดูโครงงานของผมด้วยกันนะครับ ครับเรามาดูโครงงานของผมครับภาพโดยรวมของโครงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลของเจ้าหน้าที่นะครับ ทั้งหมดนี้ตัวนี้นะครับเป็นคอนโซลของเจ้าหน้าที่ที่จะอยู่โต๊ะของพนักงานนะครับ จะเห็นว่าจะมีหมายเลขประจำโต๊ะอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบจำลองครับผมได้ทำมาแค่สิบแปดโต๊ะ สิบแปดหมายเลขนะครับ ส่วนตัวข้างๆนี้นะครับ เป็นตัวที่อยู่ประจำโต๊ะครับ จะเห็นว่าสายเส้นเดียวนะครับเราจะใช้สายเส้นเดียว ทำในการพ่วงขนานนะครับ ภายในสาย จะใช้สายอะไรก็ได้ครับสายโทรศัพท์หรือสายอะไรก็ได้แต่ข้างในนี้จะมีสายไฟอยู่สามเส้นครับมีไฟบวกกาวแล้วก็สาย data ครับ ดังนั้น การใช้งานถึงจะง่ายครับการต่อก็จะง่ายตามไปด้วยเพราะจะใช้สายไฟแค่สามเส้นนะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะที่หนึ่งแล้วก็โต๊ะที่สองนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูการทำงานของเครื่องนี้นะครับว่ามันทำงานกันยังไงครับผมจะเปิดเครื่องกันนะครับ ครับเกิดเปิดเครื่องปกติก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจนกว่าที่เราจะมากดหมายเลขที่ประจำโต๊ะนะครับในที่นี้ผมจะกดตัวนี้ก่อนนะครับ หมายเลขที่อยู่ในตอนนี้ก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าหมายเลขหนึ่งจะติดขึ้นแล้วจะมีเสียงดังนะครับประมาณหนึ่งวินะครับ เช่นกันครับ เราจะมาดูภายในของตัวนี้นะครับ ภายในเจ้าตัวนี้นะครับ จะมี ชุดที่เอาไว้ใส่รหัสนะครับคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมได้จำลองเอา jumper มาเป็นรหัส เป็นรหัสเอดิจิตอลนะครับศูนย์กับหนึ่ง ตอนนี้รหัสอยู่ที่หมายเลขหนึ่งนะครับดังนั้นโต๊ะหมายเลขหนึ่งจะติดแต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนรหัสเป็นหมายเลขสองนะครับเราจะมาดูว่าหมายเลขสองจะติดหรือไม่นะครับ ครับหมายเลขสองครับ ผมจะกดสวิตช์อีกทีนะครับ จะเห็นว่าหมายเลขสองจะติดนะครับถึงแม้ว่าจะกดซ้ำอีกที พอร์ตก็ยังติดอยู่แล้วจะมีเสียงเตือนขึ้นนะครับ เราต่อไปเราจะมาดูหมายเลขต่อไปนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่หมายเลขสามนะครับ แล้วผมก็จะกดอีกครั้งหนึ่ง ครับ ตอนนี้เราจะมาดูเลขต่อไปเรื่อยๆนะครับ หมายเลขสี่นะครับผมจะกดแล้วครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกด หมายเลขรหัสต่างๆโต๊ะต่างๆได้เกือบครบแล้วครับเราจะมาดูหมายเลขสุดท้ายกันนะครับ คือหมายเลขที่สิบแปดนะครับ ครับตอนนี้ จะเห็นว่าหลอดทุกดวงติดอยู่นะครับ เนื่องจากว่า แต่ละโต๊ะก็ได้กดมาให้พนักงานได้ทราบนะครับ การ reset หลอดเมื่อรู้ว่า แต่ละโต๊ะกำลังเรียกเรานะครับเมื่อเราส่งพนักงานไปแล้วเราจะทำการกด reset แต่ละหลอดให้ดับได้นะครับ สมมุติเราส่งพนักงานไปแล้วโต๊ะที่หนึ่งเราส่งไปเราจะกดให้มันดับนะครับ นี่ก็แสดงว่า โต๊ะที่หนึ่งเราได้ส่งไปแล้วนะครับ ผมจะลองกดให้ทั่วดูนะครับว่ามันสามารถดับได้จริงหรือไม่นะครับ นะครับเรามาดูกันอีกครั้งนะครับผมยังใส่รหัสตัวเดิมนะครับคือหมายเลขที่สิบแปดนะครับ จะดูว่าสิบแปดติดหรือติดหรือเปล่าครับ ติดอยู่นะครับ ต่อไปก็สิบห้าสิบหกนะครับ ครับจะเห็นว่าหมายเลขสิบเจ็ดตอนนี้ติดอยู่นะครับแล้วผมจะลอง reset ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันทำงานได้เป็นปกตินะครับ ครับจะเห็นว่าการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับ จะสังเกตว่า ถ้าเราเอาไปไว้แต่ละโต๊ะนะครับเราก็จะพ่วงแค่สายโทรศัพท์แค่สามเส้นนะครับ ดังนั้นถ้า เราจะเพิ่มโต๊ะได้สูงสุดถึงสองร้อยยี่สิบหก สองร้อยห้าสิบหกโต๊ะนะครับเราก็จะใช้สายไฟแค่สามเส้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเจ้าเครื่องนี้นะครับก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับร้านอาหารทั่วไปนะครับหรือว่าจะใช้สำหรับไปอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเครื่องเรียกเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ